มาพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำกันนะครับพูดสิ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเลย
สวัสดีค่ะเจ้าจะมันที่ไหนคะ
พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำค่ะ
ดูกล้องเลยสิลูก
ดูกล้องด้วยดูกล้อง
มาเร็วเร็ว เอาเร็วๆไปเที่ยวกันดีกว่า
ไปตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้นะคะ ไปตรงนี้ เอาไปตอนเด็กๆ
คนมาเที่ยวเยอะมากเลยค่ะ กำลังจะเข้าไปซื้อบัตรกันนะคะ เย้ เจ๊เอ๋ ไหนในป้าหน่อยดุนไปดูป้าตรงนี้ค่ะนี่ เห็นไหม เห็นไหม เห็นป้าไหม เห็นป้าไหมคะ
ไปเยอะแล้ว
หืม โอ้ นี่กำลังจะเดินเข้าไปดู ทางเข้านะคะ
ทางเข้าเลย
ไป เฮ้ยเขามีรถเข็นด้วยนี่ มีรถเข็นสำหรับผู้สูงอายุ โอ้ ดูปลาที่ปลาอะไรอ่ะ
ปลาอะไรดูสิ ได้เห็นไหม
โอ้เกื้อเห็นปลาไหมลูก โอ้ปลาเยอะเลย
ไม่เห็นเหรอ
เอา
ไม่ใช่ปลาเลยไม่ใช่ปลาเสือ
ก็เห็นไหมลูก
อันนี้ข้างบนอันนี้ข้างล่างอันนี้ข้างล่าง
อ้าว ไม่ดูแล้วเหรอลูก เออ
อะไรอ่ะ
ไหน เดินเอาไม่ต้องอุ้มค่ะ
ปลา
ไปเจอปลาไปเดินเดิน
ไหนจะไปดูตัวไหน
ครับ เออ ชอบเหรอลูก เออเกลือนี่ตลอดเลย อืม อันนี้แมงกะพรุน ว้าว
จับเลยจับเลย
เกลือดูตรงนี้ดีกว่า นี่ปลาใหญ่ตัวใหญ่เลย ไหนเกลือหันมาดิ อืม
แมงกะพรุนนี่มันไม่มีเนื้อเยื่อไม่มีสมองเลยมันก็ขยับได้ อะไร ไม่เอาตัว
อ๋อเกื้อจะเอาใช่ไหมลูกแม่ไม่เอาใช่ไหมครับ โอ้ยปลาสวยจังเลย นี่ ค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวแก้ดู หนูจะเรียกว่า
ต่อนะคะ คนเยอะมากเลยค่ะ เด็กเยอะผู้ใหญ่เยอะ เอามาถ่ายเกลือให้หน่อยสิ
มาเปิดไฟให้หน่อยส่องหน้าเกื้อ
เปิดไม่ได้อ่ะก็โทรศัพท์มันตั้งวิดีโอไว้ ค่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่บ้านไทยเกื้ออยู่
อืม
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวป้าดูก่อน
โอ้ ปลาการ์ตูนหนูไม่ชอบปลาการ์ตูนเหรอคะ
ดูดินี่ใช่น้องไหม น้องกับมาม่าเนี่ย
เอาน้อง อืม แล้วมันจะมีอุโมงค์อยู่นี่ใช่ไหม ไม่เห็นหนูเลยมืดจะตื้อเลย
เต่า
ไม่มีเต่าค่ะลูกมีแต่ปลา
อ๋อมีปลาปิ่นแก้วอยู่ที่พื้นด้วย
นี่ปลาอะไรนะคะ
ปลานวลจันทร์
ปลานวลจันทร์ทะเล ปลานวลจันทร์ทะเล
จับอันใหม่จับอันใหม่ ช่วยกันจับ
อันนี้คือปลาสละ ปลาเยอะแยะไปหมด ปลาค้างคาว ปลาเห็ดโคนปลาข้าวเม่าน้ำลึก เกลือ มันมีไฟไม่ถ่ายเหรอคะ ปลาอะไรอ่ะ นี่อะไร ปลาอะไรอ่ะ อันนี้คือปลา ปลากระรังหัวโขนปลาสิงโตปีกยาว ไอ้นี่ไม่เอาอะไรสักอย่างเลย วินี่มันน่ากลัวมากเลยอ่ะหนูยัง
นี่ปลาไหลมาเลย
กลัวเลย
เอาจับ มาจับนะ เนี่ย
ปลามันหันหน้ามาหาแล้วนะ อุ้ย อุ้ย มันน่ากลัวนะ
มันจะมีปลาไหลไฟฟ้ากัน
อุ้ยน่ากลัว น่ากลัว
น่ากินมากเลย ถ้าไม่ชอบก็จะไม่ชอบสิก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่ว่า
ชิกบาล
มีม้าน้ำก็มีไหมม้าน้ำ
อุ้ย
เออกลัวไหมเนี่ย เคลียร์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 
เอาถ่ายคลิปอยู่แล้วเอามือมาใส่อะ
เคลียร์เคลียร์ นี่ก็มีม้าน้ำนี่ก็มี
ไม่เห็นนะ
นี่ก็มีนี่นี่ตากแดด
ไหนเกื้อดูอะไร น้องยังไม่เห็นกลัวเลย
น้องสนุกมากเลยอ่ะ
อันนี้ปลาอะไรนะ ปลานกแก้วเขียวพระอินทร์ ปลานกแก้วเขียวพระอินทร์ ปูเสฉวนยักษ์ เห็นไหม อุ้ย ปลาการ์ตูนดำ อันนี้คือปลาการ์ตูนดำ ไหน
อะไรกัน อันนี้น่ารักไหม
เออชอบปลาอะไรปลาตัวเล็กๆเหรอคะ
อันนี้อะไรนี่การ์ตูนใช่ไหม ไหนอะกลัวไหน ข้างบนเหรอ อันนั้นมันปะการัง
ปลาการ์ตูน
อันนี้ปลาการ์ตูน
ทำไมเราไม่ได้ถ่ายรูปกันเลย มีแต่ถ่ายคลิป เออ ไอ้หนุนนั่งข้างบนหน่อยค่ะ เร็วๆ หันหน้ามาหน่อยเร็ว เอาถ่ายรูปดิ
นะ นี่ Baby Shark อ่ะ
เร็วๆ Baby Shark อ่ะโอ้ Baby Shark เร็วๆถ่ายเดี๋ยวเอาน้องถ่ายด้วยค่ะ หนุนอย่าเพิ่งลงมานะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งลงนะ ไหน Baby Shark อยู่ไหนนั่นไง Baby Shark
โอ้
เห็นเปล่า
Baby Shark อ่ะ
Baby Shark เปล่า Baby Shark นะ อะไรไม่ใช่
ไหนดูอะไรนี่
อุ้ยปลากระเบนน่ะนั่นน่ะเห็นเปล่า เห็นปลากระเบนเปล่า ปลากระเบนเห็นไหมบินมาแล้วนั่นน่ะ
โอ
โอ้เลอะเลย้ โอ้
โอ้
โห
ตามปู่มาพี่เร็ว ตามปู่มา
คือมันก็ไม่ได้ใหญ่นะมันใช้เลน
คนเยอะมากเลยนะคะ โน้น
ย้อนแสง
ตัว อันนี้คือโซนทางออกแล้วนะคะ สนุกคือคนนี้นะคะ อันนี้คนที่ไม่สนุกแต่ชวนคนอื่นมาเที่ยวทะเล
อืม
คนที่อะไรนะ คนที่ชวนคนอื่นมาทะเล แต่ตัวเองกลัวปลากลัวน้ำทะเล
เดี๋ยวเลยจ้า
ใช่ไหม ใครกลัวน้ำทะเล
เดี๋ยวอันนี้นี่อะไร
ใครกลัวปลายกมือขึ้นหน่อย
เดี๋ยวนี่อะไร
ฮะ
เดี๋ยวนี่อะไร นี่อะไร
อันนี้คนสนุกอยู่คนนี้ คนสนุกคือคนนี้ มาดูนี่แล้ว ว้าว ก็ดูนี่ครับ อุ้ย สวยมากเลย ดูปลาการ์ตูน
เห็นปลาไหมเนี่ย ปลามันนอนอยู่เนี่ย เห็นแล้วป่ะ เข้าไปแล้วเนี่ย เพื่อจะปีน
ก็มานี่ นี่ไง นี่ไง ดูตรงนี้ ดูตรงนี้แล้ว
เดี๋ยวจะยืนก่อนนะ
ไหนดูอะไรครับ ไหนปลา มีปลาไหม เออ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 
โอ้โหเพื่อนนี่ เพื่อนที่มันไม่กลัวเลยสักอย่าง
ก็ไม่กลัว พี่ยังกลัว เออ
กลัวอะไรสักอย่าง
อืม
ใช่ใช่เดี๋ยวเราไป
จะจับน้ำด้วยนั่นน่ะ จะจับน้ำด้วยนะ คือโซนใหม่ที่เขาสร้างใหม่ขึ้นมานะคะ จะเป็นโซนที่ พิพิธภัณฑ์ปลา เอา
เรือ
ทำไมเธอดื้ออะไรอย่างนี้อ่ะลูก ดูพี่ พี่ก็ให้แต่ป้าอุ้ม ไม่ยอมเดิน
สวนสนุกของพ่อเกื้อ
โอ้โหย เอา สนุกใหญ่เลย สนุกใหญ่เลย
เรือโอ้โหนั่นสีเรือ
ออกนี่คือทางเข้าของโซนใหม่ที่เพิ่งทำนะคะ
โซนบางแสนเย็นดี มาบางแสนที่มันเย็นนะ นี่จริงมาบางแสนร้อน
มีอะไรเนี่ยในเนี้ย อ๋อปลากระเบนหนูมีปลากระเบน
เหมือนกันเนี่ย
นี่ไงพี่ก็มี
เห็นป่ะ เห็นไหมอันนี้ไม่กลัวเลย ดูได้นะข้างๆเนี่ย
ไหน นี่อะไรอ่ะลูก ครับ โอ้ยเจ็บไหมนั่นน่ะ ปลาอะไร
ปลาเสือ
หืม โอ้ย นี่ดูปลาดูปลาดูปลา ดูปลาอู้ นี่ปลาฉลามกบนะคะ อันนี้คนสนุกอยู่นี่นะคะ อันนี้คือคนสนุกนะ ไม่สนุก แต่ชวนคนอื่นมาทะเล
โอ้สวยจังเลย
ไม่ชอบปลาไม่ชอบทะเล นี่คนสนุกอยู่นี่ คนสนุกมาก
เจ้าปีระวังนะ นี่แกอยู่ใต้น้ำเลยนี่เราลงมาในน้ำนี่นั่นใครอ่ะ นั่นใคร เก่งใช่ไหม
โทรศัพท์
ใช่ไหม
คนเยอะมากนะคะที่นี่ เที่ยว วันนี้มาเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์น้ำของม.บุรพาเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกเจเจเป็นยังไงบ้างคะ
ชอบไหม
สนุกไหมคะ ไม่สนุก ชอบไหม ไม่ชอบทำไมถึงไม่ชอบ ไม่ชอบแล้วชวนมาทะเลทำไมล่ะคะ
เจเจ๊กลัวใช่ไหม
กลัวอะไร
กลัว
กลัวอะไร
กลัวอะไร กลัวอะไร
กลัวอะไร
กลัวพี่
โอ้ยมัวละลูก
ไป
อ้าวบ๊ายบายกันลูกบ๊ายบาย
ไปขึ้นรถไปขึ้นรถ